เนี่ยเข้าตาผมปวดตาที่เลย
มองเห็นหน้าเริ่มโอ้ยแสงนี่ไม่ต้องห่วงเลยมันเหลี่ยม
อันนี้คือการสาธิตเปิดกุญแจนะครับโดยใช้เครื่องมือธรรมดาที่รู้จักกันทั่วไปคือตัวเขี่ยซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ Pink Gun แต่ Pink Gun ที่ต่างประเทศที่ใช้กันเวลายิงนะครับก็จะมีบางคนไปใช้ซึ่งมันก็ ทำได้จริงแต่ว่ามันต้องฝึกฝนมากกว่านั้นนะครับ แต่นี้จะให้เห็นว่าเครื่องมือเนี่ย ธรรมดาถ้าเกิดเราฝึกฝนดีๆก็สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำลาย เราเป็นช่างเปิดตู้เซฟจริงๆเราต้องเปิดทำกุญแจห้ามเจาะทิ้งนะครับ
อือหือ
เห็นไหมครับแค่นี้ก็ออกแล้วเราไม่จำเป็นใช้ Pink Gun เลยนะครับ เก็บเงินมีค่าของคุณไว้ เราพัฒนาฝีมือดีกว่า จบการสาธิตครับ
เรียงมา เดี๋ยวนะ งับประตูให้หน่อย